คลิปนี้สนับสนุนโดย K N F ครับ สวัสดีครับผมเคยครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำสายสอนบนเขาใหญ่ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Product จากทางแบรนด์ K N F สำหรับ Product K N F เนี่ยก็จะเป็น Product ที่ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินหรือว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ก็คือเขาจะเป็นแบรนด์ที่ผลิตอุปกรณ์เสริมสำหรับกล้อง Mirrorless โทรศัพท์มือถือ กระเป๋ากล้อง หรือว่าจะเป็นขาตั้งกล้องที่ใครที่เป็นมือใหม่ หรือว่าคนที่ชอบถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนี่ยก็น่าจะเคยใช้สินค้าของแบรนด์ K N F เขาอยู่แล้ว แล้วก็ Product ที่ผมจะแนะนำเป็นตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวกระเป๋าคาดไหล่ตัวนี้ หรือว่าชื่อ Product ของเขาเนี่ยก็คือ K N F Sling Bag สิบ ลิตร สำหรับกระเป๋าคาดไหล่ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับช่างภาพหรือว่า videographer ที่ต้องการพกอุปกรณ์กล้องไปด้วย แต่ว่าจะพกแบบไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กเท่านี้เอง แล้วก็จะสามารถจุได้ประมาณ สิบ ลิตร แล้วก็ด้วยดีไซน์ของตัวกระเป๋าเนี่ยตรงนี้เขาจะทำให้เราสามารถสะพายตัวกระเป๋าโดยที่มันจะไม่ไปไหนเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวกระเป๋าที่เป็นสายคาดไหล่อะมันจะสามารถขยับได้ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีตัวล็อกตัวนี้นะครับที่เราสามารถปลดล็อกหรือว่าจะเสียบล็อกเอาไว้ก็ได้ ถ้าเราปลดล็อกปุ๊บ ตัวกระเป๋าเนี่ยมันก็จะสามารถ flip มาด้านหน้าแบบนี้ได้เอ่อดีไซน์ตัวกระเป๋าเนี่ยก็ใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวผิวด้านนอกของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบมันๆเงาๆนะ อันนี้ก็สามารถกันรอยขีดข่วนได้อย่างแน่นอน ตัวกระเป๋าอย่างเดียวเนี่ยก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กรัม แต่ว่าพอเราสะพายแล้วเนี่ยคือแทบไม่รู้สึกถึงน้ำหนักเลย แล้วก็ที่ตัวสายสะพายของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวซับที่เวลาเราสะพายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าสะพายกลับไปด้านหลังเนี่ย อันนี้สำหรับผมผมว่าสะพายได้สบายมากนะ แต่ว่าตัวสายของเขาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้งานเขาจะไม่ได้มีที่เก็บ เหมือนเขาจะบังคับให้เราสะพายแบบนี้นะ มันก็จะเป็นทรงนี้เลย ที่ตัวกระเป๋านะครับ ด้านหน้าตรงนี้เขาก็จะมีเป็นตัว safety นะ ให้เราสามารถเปิดตัวกระเป๋าออกมาโดยที่มันจะมีล็อกอยู่ชั้นหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นช่อง Quick Access ที่เราสามารถใส่ตัวกล้องไว้ด้านในตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายภาพเนี่ยก็หยิบตัวกล้องออกมาได้ง่ายแบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะ มีซิปตาข่ายให้เราสามารถใส่พวกแบตเตอรี่หรือว่าสายชาร์จไว้ในนี้ได้ด้วย ก็ให้มาค่อนข้างใหญ่เลยนะ แล้วก็ถ้าเราทำการปลดล็อกก็จะทำให้เราสามารถเปิดตัวกระเป๋าทั้งหมดได้ แต่ว่าตรงนี้ก็ให้ประคองเอาไว้ด้วย ด้านในตัวกระเป๋าเนี่ย ตรงนี้เราจะสามารถจัด partition ได้หลากหลายรูปแบบตามการใช้งานของเราได้เลย โดยที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีตีนตุ๊กแกมาให้เยอะมากๆ ด้านในนี้นะครับผมก็ใส่ตัวเลนส์หนึ่งตัว กล้องกับเลนส์อีกหนึ่งคู่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ดี เจ ไอ Mic แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ตัวกล้องอยู่ตรงนี้ คือเราจะใส่โดรนขนาดเล็ก จะใส่เป็นเสื้อผ้า หรือว่าใส่อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีสายรัดที่จะช่วยประคองไม่ให้ตัวกล้องมันหลุดออกมาได้ด้วยนะ พอเราใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะ ปิดไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมล็อกด้วยนะ นี่จะมีตัวล็อกมาให้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับที่ด้านบนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็น กระเป๋าอีกช่องนึงด้วยนะ นี่ด้านในนี้เนี่ยผมก็ใส่เป็นอุปกรณ์อีกสองชิ้นที่ผมจะแนะนำต่อไป อันนี้ก็จะเป็น วี เอ็น ดี Filter บวก ซี พี แอล ของกล้องใหญ่ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ Osmo Pocket สาม ซึ่งตอนนี้นะครับผมใช้ตัว Osmo Pocket สาม ถ่ายอยู่นะอ่าเดี๋ยวจะมาแนะนำตัว เอ็น ดี Filter ที่ผมใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่จะสังเกตว่าภาพมันจะมี motion blur นะอ่าสำหรับช่องด้านบนเนี่ยก็จะใส่ของได้ประมาณนึงเลยนะครับ ผมว่าถ้ามีเลนส์ตัวหนึ่งอะวางได้เลยนะตรงเนี้ยแล้วก็ที่ด้านบนตัวกระเป๋าเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีเป็นหูหิ้วมาให้หนึ่งจุด ส่วนด้านข้างตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่พวกขวดน้ำหรือว่าใส่กระติกน้ำได้ แต่ว่ากระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถใส่พวกขาตั้งขนาดใหญ่ได้ ถ้าเป็นขาตั้งเนี่ยก็จะได้แค่ขาตั้งแบบเล็กๆนะ จะเป็น tripod เล็กๆอะ
ไม้เซลฟี่ได้ไหม
ไม้เซลฟี่พอได้อืมแต่ว่าเขาจะไม่ได้มีสายรัดแบบเล็กๆให้ตรงนี้นะครับ ถ้าเขามีสายรัดเล็กๆให้ตรงนี้ คือเราจะรัดพวกขาตั้งหรือว่าไม้เซลฟี่ได้ค่อนข้างปลอดภัยกว่านี้นะ อันนี้ก็จะเป็นช่องตาข่าย แล้วก็เวลาที่เรา ล็อกตัวสายสะพายแล้วเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีเป็นช่องให้เราสามารถนำพวกไมค์ wireless หรือว่าอะไรมาหนีบไว้ก็ได้ คือหนีบได้หลายจุดเลย ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน นี่เอ่อตอนสะพายเนี่ย อันนี้นะ เอ่อกระเป๋าตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่แบบอยากทำงานแบบคล่องตัว อย่างเช่นการปีนเขาเข้าป่า หรือว่าใช้งานในเมืองก็เหมาะมากต่างประเทศก็ใช้งานได้ แล้วก็ตัวสายเนี่ยก็สามารถปรับการรัดได้หมดเลยนะครับว่าให้มันรัดยิ่งกระชับมันก็จะยิ่งอยู่กับตัวเรานะสำหรับกระเป๋า K N F Sling Bag สิบ ลิตรเนี่ยตัวกระเป๋านะครับก็จะมีวางขายแค่สีดำสีเดียวนะแล้วก็จะมีราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าถ้าทุกคนใช้โค้ดตัวกระเป๋าก็จะมีราคาที่ลดลงไปอีกเยอะมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดอันนี้ด้วยนะครับก็จะได้ลดท็อปปิ้งเยอะเข้าไปอีกนะแล้วก็ตัวโค้ดนะครับก็จะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเท่านั้นก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ YouTube Shopping ที่มุมซ้ายล่างตรงนี้ หรือว่าจะเป็นลิงก์ LAZADA ที่ด้านล่างใต้คลิปก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อดีกว่าครับ โอเค เราเดินทางมาอีกที่แล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่า
ทางเข้าน้ำตกเหวนรกค่ะ
คือเราเคยมาที่นี่สองครั้งแหละ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าด้านในเนี่ยน้ำจะเป็นยังไงนะ ทางเดินเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินปูนตลอดทางเลยนะครับ แล้วก็นี่เราเอากระเป๋า K N F Sling สิบ ลิตรมาด้วยนะ แล้วก็ตัวเซต เอ็น ดี Filter ของ K N F เนี่ยเขาก็จะมีมาให้ทั้งหมด สาม แบบนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Black Diffusion หนึ่งทับสี่ ซี พี แอล แล้วก็จะเป็น Variable เอ็น ดี Filter ที่เราสามารถหมุนปรับความเข้มได้ตั้งแต่ เอ็น ดี สอง ถึง เอ็น ดี สามสิบสอง หรือว่าความเข้ม หนึ่งถึงห้า stop ก็คือตอนนี้เนี่ยผมกำลังใช้ตัว วี เอ็น ดี ของเขาอยู่ ประโยชน์ของตัว วี เอ็น ดี Filter เนี่ยก็คือจะช่วยทำให้เราสามารถคุม shutter speed เพื่อให้ภาพเกิด motion blur แบบนี้ได้ แต่ว่าถ้าผมถอดตัว วี เอ็น ดี Filter ออกปุ๊บอ่าตอนนี้ก็จะสังเกตว่าเวลาที่ผมเคลื่อนไหวเนี่ยภาพมันก็จะไม่มี motion blur นะครับนี่แล้วก็ตัวฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยทั้ง สาม ตัวเลยนะก็จะเป็นระบบ magnetic หรือว่าระบบแม่เหล็กที่เราสามารถแปะไปที่ด้านหน้าตัวกล้องของ Osmo Pocket สาม ได้เลยนะครับนี่แปะปุ๊บ มันก็จะเข้าล็อกแบบนี้เลย แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเเราสามารถใส่ตัว ซี พี แอล หรือว่าตัว Black Diffusion แปะซ้อนไปที่ตัวแม่เหล็กของ วี เอ็น ดี Filter ได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะใส่ตัว Black Diffusion หนึ่งทับสี่นะ ตัว Black Diffusion หนึ่งทับสี่เนี่ยก็จะทำให้ภาพมันดูฟุ้งเหมือนฝัน มันก็จะมีความเป็นอ่า dreamy dreamy หน่อยอ่าพอแปะไปปุ๊บ ปั๊บนี่ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยชัดแต่ว่า น่าจะเห็นอยู่นะ น่าจะเห็นผลอยู่ ก็คือเราสามารถใช้งานซ้อนกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงหลักการจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราซ้อนตัวฟิลเตอร์เนี่ย ยิ่งเรามีแผ่นอะไรมาอยู่ที่ด้านหน้าตัวเลนส์อะความคมมันก็จะลดน้อยลงเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าอันนี้ทุกคนก็ลองดูนะครับว่าเออมันจะลดไปเยอะหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าลดไม่เยอะ โอเค เดี๋ยวระหว่างเดินเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ตัว Black Mist เอาไว้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็จะใช้คู่กับตัว Video Filter นะ เดี๋ยวทุกคนลองสังเกตภาพไปดูนะครับว่ามันจะแตกต่างจากเดิมมากน้อยขนาดไหน คืออันนี้ผมว่าจะเป็นความฟุ้งที่กำลังพอดีนะครับ ตัวหนึ่งทับสี่นะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ฟุ้งจนเกินไป แล้วก็ถ้าใช้กับผู้หญิงเนี่ย คือมันจะช่วยทำให้หน้าเราอะมันใสมากขึ้น นี่ แล้วก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนมากๆในตอนที่มีแสงพวกนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยแสงมันไม่ค่อยเยอะนะ แล้วเราก็มาถึงจุดที่ทุกคนจะต้องเดินผ่าน ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำไว้เพื่อกันช้างนะ เออ จะเป็นเสาอย่างนี้ นี่ แล้วก็จะมี detail แบบ นี่นะครับ พอเราใช้เป็นตัว Black Diffusion เนี่ย มันจะมีความฟุ้งเป็นประกายออกมาแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางเริ่มเดินลงนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่น้ำตกเหวนรกแล้วนะคะ ถึงแล้ว <laughs> ข้างหลังดูดิ โอ้โห
โหลมแรงมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีละอองน้ำมาเกาะที่ ด้านหน้าตัวเลนส์อาจจะเห็นว่ามันฟุ้งหนักขึ้นไปอีกนะครับ มันจะเป็นแบบ black mist ตอนนี้เป็นหนึ่งทับหนึ่งทับสองแล้ว ฟุ้งฟุ้งกว่าเดิม
อัปเดตสถานการณ์ตอนเดือนต้นพฤศจิกายนตอนนี้นะคะ
อ่า
น้ำข้างหลังคือแบบประมาณนี้เลย แบบเยอะมาก
แล้วก็ประโยชน์ของตัว ซี พี แอล Filter เนี่ย ก็คือเราจะสามารถตัดแสงสะท้อนที่เกิดขึ้นตามวัตถุต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีแสงสะท้อนพวกน้ำพวกอะไรอยู่นะครับ ตรงนี้เราสามารถหมุนตัว ซี พี แอล เพื่อหาองศาในการตัดแสงสะท้อนได้แบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นปะ ด้านล่างตรงนี้ที่เป็นแสงสะท้อนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าผมหมุนเปิด แสงสะท้อนกลับมา นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์กับตอนที่ตัดแสงสะท้อนพวกกระจกหรือว่าผิวน้ำอะไรพวกนี้คือจะมีประโยชน์มากๆ ตัว ซี พี แอล เนี่ยก็สามารถแปะที่ด้านหน้าตัว วี เอ็น ดี Filter ได้เลยนะ เออ ก็ใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับ โอเค แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับว่าตัวฟิลเตอร์ทั้ง สาม ตัวเนี่ยก็จะมีการเคลือบสารที่จะช่วยกันน้ำมาเกาะที่หน้าเลนส์ได้ แต่ว่าถ้าเป็นละอองน้ำพวกนี้มันก็จะเกาะอยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำหยดใหญ่ๆอ่ะคือมันจะไหลลงไปเลย แล้วก็จะสามารถกันแสงสะท้อน แล้วก็กันรอยขีดข่วนได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นระดับ หก เอส เลย แล้วตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าตัวฟิลเตอร์เนี่ยมันจะมีความบางมากๆนะ ตรงนี้ก็จะทำให้เวลาที่เราปิดตัวกล้องเนี่ยก็จะไม่ติดตัวฟิลเตอร์ด้วย ถ้าเราใช้ตัวเดียวนะ แต่ว่าถ้าเราใช้ สอง ตัวเนี่ย อันนี้อาจจะติด แล้วก็สำหรับเซต filter kit three in one ตัวนี้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต้นๆนะ แต่ว่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือถ้าใช้โค้ดหรือว่าใช้ส่วนลดเนี่ย ราคาก็จะลงมาเหลือประมาณ เจ็ดแปดร้อย เท่านั้นเองนะ ก็สำหรับใครที่ใช้ตัว Osmo Pocket สาม เนี่ย อันนี้ผมแนะนำให้มีติดตัวไว้มากๆ เพราะว่าเราสามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์เลยนะ โอเค แล้วก็ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราไปใช้งานอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งกัน
นี่ ตรงนี้เย็นมาก
โอ้โห สวยว่ะ ก็ชันนิดนึงนะ โอ้
โอ้สวยอ่ะ
สวยเนี่ย
สูงด้วยอ่ะ
โอเค ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วัดธารน้ำตกหลังเหวเรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าน้ำป่ามาค่อนข้างแรงเลยนะ แล้วก็หลังจากน้ำป่าเนี่ยประมาณ สอง วันนะครับ วันนี้นะวันที่ สอง วันที่สามอะน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตอนแรกน้ำไหลแรงมาก แล้วก็จะมีพวกกิ่งไม้พวกเศษไม้อะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ตามนี้นะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเอาตัวกระเป๋า K N F Sling Bag สิบ ลิตรมา แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่อง Quick Access ที่เราสามารถ เปิดแล้วก็หยิบกล้องของเราออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งถ่ายรูปกันอ่าแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวกล้องที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัว ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม แล้วก็จะติดตั้งตัว วี เอ็น ดี Filter ของ K N F เข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายด้วยกล้องใหญ่กัน ซึ่งการถ่ายน้ำตกเนี่ยทั้งการถ่ายภาพแล้วก็การถ่ายวิดีโอเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ เอ็น ดี Filter เนี่ยภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะดูแข็งๆ มันจะไม่ดูเหมือนที่ตาเราเห็นตอนนี้ อย่างตาเราเห็นตอนนี้ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าพวกน้ำตกที่มันไหลลงมาเร็วๆอ่ะมันจะเบลอๆก็จะมีความเป็นธรรมชาติ ซึ่งเราต้องใช้ตัว เอ็น ดี Filter เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ ตัว เอ็น ดี Filter ที่ผมเอามาด้วยเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นของ K N F ซึ่งฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว วี เอ็น ดี Filter บวก ซี พี แอล Nano X Series อย่างแรกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยจะดูดีมากๆเลยนะเออในแพ็กเกจเนี่ยอันนี้เราก็จะได้เป็นกระเป๋าหรือว่าเคสที่เป็นหนังสังเคราะห์มานะครับนี่ดูดีมาก ด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับนี่ด้านในเนี้ยก็จะเป็นผ้านะที่เขาจะช่วย protect อุปกรณ์ของเราได้ด้วย แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับนี่แล้วก็ตัว วี เอ็น ดี Filter ของเขาเนี่ยก็จะมีความเข้มตั้งแต่ เอ็น ดี สี่ ถึง เอ็น ดี หกสิบสี่ หรือว่า สองถึงหก stop นะวิธีการหมุนปรับความเข้มตัว เอ็น ดี เนี่ยตรงนี้นะครับเราสามารถหมุนที่ตัวแกนสีส้มตรงนี้ได้นะเนี่ยนี่ตรงนี้ก็เขียนว่าสอง stop แล้วก็ถ้าหมุนไป สุดก็จะเป็นหก stop นี่ การปรับ วี เอ็น ดี เนี่ยก็จะเป็นวงด้านนอกตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าวงด้านในเนี่ยก็จะเป็นการปรับตัว ซี พี แอล หรือว่าการตัดแสงสะท้อนที่เกิดขึ้นตามวัตถุต่างๆ แล้วก็ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นขนาด แปดสิบสองมิลลิเมตรนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมก็จะซื้อตัว Adapter Ring มาใส่เพื่อที่จะใช้งานกับหน้าเลนส์ขนาด หกสิบเจ็ดมิลลิเมตรก็จะเป็นการใช้งานที่ง่ายกว่าสะดวกกว่า เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อฟิลเตอร์หลายๆตัวนะครับ แต่ว่าเราซื้อเป็นอะแดปเตอร์มาใช้งานอย่างเดียวแทนพอนะ แล้วก็ตอนใช้งานเนี่ยเราก็สามารถหมุนใส่ที่ ด้านหน้าตัวเลนส์แบบนี้ได้เลย อันนี้เลนส์ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว Tamron ยี่สิบ ถึง สี่สิบมิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด ด้านนอกคือวัสดุดูดีมากๆ แล้วก็ที่ด้านหน้าตัวฟิลเตอร์เนี่ย ตรงนี้เขาจะมีการเคลือบ nano coating ถึง ยี่สิบแปด ชั้น เพื่อที่จะช่วยลดแสงสะท้อน แล้วก็จะสามารถกันรอยขีดข่วน รวมไปถึงสามารถกันน้ำมาเกาะที่หน้าเลนส์ได้ด้วย อีกอย่างคือตัว วี เอ็น ดี Filter เนี่ยก็จะไม่มี X cross ด้วย เพราะว่าเขาจะกำหนดให้เราหมุนได้แค่ สองถึงหก stop ก็จะไม่สามารถหมุนเกินกว่านี้ได้สำหรับตัว วี เอ็น ดี Filter บวก ซี พี แอล ที่เป็นซีรีส์ Nano X เนี่ยเขาก็จะมีราคาอยู่ที่ช่วง สองพัน บาทนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของตัวฟิลเตอร์นะ ยิ่งขนาดใหญ่ก็จะมีราคาที่สูงมากขึ้น แต่ว่าถ้าเราใช้ตัวโค้ดส่วนลดเนี่ยราคาก็จะลงไปเยอะกว่านี้อีกพอสมควรเลยนะ เออ ยังไงก็ไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับตัว K N F ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าการที่วิดีโอมี motion blur กับไม่มี แล้วเวลาที่เราถ่ายน้ำตกเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน โอเค แล้วก็ตอนนี้นะผมปรับ shutter speed อยู่ที่ หนึ่งต่อหกร้อยสี่สิบ ก็จะสังเกตว่าด้านหลังเนี่ยตัวน้ำมันก็จะไม่ได้มี motion blur นะครับ แล้วก็ถ้าผมโบกมือแบบนี้ภาพมันจะแข็งมากนะ แล้วก็ทุกคนลองดูสี skin tone แล้วก็ความเขียวของต้นไม้ด้านหลังดู ว่าถ้าผมใส่ตัว วี เอ็น ดี Filter เข้าไปเนี่ย พวกแสงหรือว่าสีสันมันจะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเค แล้วผมก็จะใส่ วี เอ็น ดี Filter เข้าไปปึ๊บ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมสามารถลด shutter speed ลงมาที่ หนึ่งต่อห้าสิบ ได้นะครับ แล้วก็ปรับความเข้มเพิ่มอีกหน่อยนึงนี่ก็คือผมสามารถหมุนแบบนี้ได้เลย อันนี้คือสอง stop นะครับ ก็จะสว่างมาก แล้วก็ค่อยๆหมุนลง ปรับหาแสงที่เราต้องการ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นแสงที่น่าจะเท่ากับเมื่อสักครู่นี้แล้ว เออ ตอนนี้เนี่ยจากที่ผมดูภาพในตัวจอเนี่ย รู้สึกว่าก็จะมีสีที่ shift ไปประมาณหนึ่งนะครับ ก็น่าจะออกไปทางโทนเหลืองๆ ส้มๆ นะ เออ จากที่ดูจากที่ดูตอนนี้นะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยตัวน้ำตกเนี่ยก็จะมีความเป็น motion blur รวมไปถึงตอนที่ผมโบกมือแบบนี้ ภาพเนี่ยก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าผมหมุนตัว ซี พี แอล ปุ๊บ มันจะสามารถตัดแสงสะท้อนที่เกิดขึ้นบนผิวหน้าผมได้ด้วย แล้วก็ให้ทุกคนสังเกตที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะหมุนนะ ปึ๊บนี่ พวกแสงสะท้อนหลายๆจุดเนี่ย มันจะถูกลดแล้วก็ถูกตัดออกไปประมาณนึงเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ตัดออกไปทั้งหมดนะ คือตัดไปค่อนข้างเยอะ นี่ก็จะได้ภาพที่เป็นประมาณนี้นะครับ เออตัว ซี พี แอล เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์กับเนี่ยเรื่องพวกนี้ แล้วก็เวลาที่เราหมุนใช้งานตัว ซี พี แอล เนี่ยความเข้มมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็ถึงหนึ่ง stop เลยนะ บางสถานการณ์นะครับ นี่หมุนตัว ซี พี แอล เปิด อันนี้คือไม่ได้ใช้ตัว ซี พี แอล มันก็จะเป็นปกตินะเนี่ยพวกแสงสะท้อนที่เกิดขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าผมหมุนปุ๊บ นี่ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า โอ้โห นี่ถ้ามาถ่าย cinematic นี่อย่างสวยเลย ทุกคนดูว้า ดึงจนหน้าขาดแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะรกๆรกๆนิดนึงนะครับ เอ๊ะ นั่งหย่อนขาเลยอ่ะ
ต้องชันขา
เฮ้ยสวยสวย
ต้องชัน
อันนี้จะเป็นแบบไม่ใส่ เอ็น ดี filter แล้วก็ ถ้าใส่ เอ็น ดี filter เข้าไปปุ๊บ โอเคค้างไว้นะ โอเคแล้วก็ท่านี้หมุน ซี พี แอล ครับ หนึ่งสองสาม โอเค โอเคทุกคนรูปที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับก็สำหรับอุปกรณ์ของ K N F เนี่ยก็เรียกว่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการซื้ออุปกรณ์ในราคาประหยัดแต่ก็ยังได้คุณภาพของสินค้าที่อยู่ในระดับที่เราใช้งานได้เป็นอย่างดีก็ถ้าใครสนใจ Product ของ K N F ทั้ง สาม Product นี้เนี่ยทุกคนก็สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ YouTube Shopping หรือว่าลิงก์ LAZADA ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยก็สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอานิ้วลงก่อน